วันนี้วันที่หกมิถุนาสองห้าหกแปด นี่นะครับ ฝั่งโน้นหยอดยาเผาไหม้ ต้นต้นฝั่งนี้ไม่ได้หยอดนะครับ ดูใบยังเขียวๆ แต่ฝั่งโน้นแถวโน้น เป็นยาสูตรเผาไหม้ เดี๋ยวพาไปดูแถวที่หยอดยาดูดซึม ฝั่งฝั่งนี้แถวนี้จะเป็นดูดซึมนะครับ ดูดซึมจะออกฤทธิ์ช้า มีเหลืองบ้างเขียวบ้าง แต่แถวแถวตรงนู้นเป็นเผาไหม้จะออกฤทธิ์ไวดูครับ เพิ่งผ่านมาได้แค่ไม่กี่วันหยอดไปเมื่อวันที่สามสิบพฤษภา ก็ประมาณอาทิตย์เดียว